สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชง ชาเขียวน้ำผึ้งค่ะ มีสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ และก็ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีผงชาเขียวนะคะ วันนี้ใช้เป็นของชาตรามือค่ะ น้ำผึ้ง แล้วก็มีน้ำร้อนค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ อันดับแรกทำน้ำชาเขียวก่อนค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้ชาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ใช้ชาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ต่อไปเติมน้ำร้อนนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์เติมน้ำร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เติมน้ำร้อน สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ต่อไปเราจะกรองกากชาทิ้งไปนะคะ ได้น้ำชาแล้วนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์เราจะสกัดเอาน้ำชา หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ส่วนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เราจะสกัดเอาน้ำชา สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ ต่อไปเติมน้ำผึ้งค่ะ สิบหก ออนซ์เติมน้ำผึ้ง สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เติมน้ำผึ้ง สี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชาเขียวน้ำผึ้งของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ